สวัสดีครับพี่น้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อยสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ
สวัสดีพี่น้อยนะคะท่านผู้ชม เจอกันครั้งแรกนะคะท่านแม่นบ่ค่ะ
พี่น้อยฝันแม่น ครับ
พี่น้อยสวัสดีครับ
ฝันแม่นครับ
ค่ะ
ว่าถึงว่าหอดเกือบบ่ทัน
ฝันแม่นเพิ่นเป็น
มาตามจักเทื่อแล้วบ่แอม
ครับเพิ่นเป็นลูกหลานพญานาคตัวครับนี่
ค่ะ
อ๋อ
ครับเพิ่นบ่มีลูกเพิ่นก็ไปขอลูกกับปู่พญานาค เป็นเสื้อสายทางเดียวกันครับ
อืมค่ะ
หน้าขี้หน่อยบ่ครับ
นาคีปู่
<laughs>
ศรีสุโธเฮานี่ล่ะครับ
ครับ
บ่ได้ลูกก็เลยไปขอน้ำ
ครับผม
อยากได้
ปูน้ำยา
ได้แต่ผู้หญิงผู้ชายก็อยากได้ผู้หญิง
โอ้
เพิ่นให้บ่ล่ะแม่
ไปขอแล้วได้
เพิ่นก็ให้บักเถิก
โอ้พี่น้อย
บ่บัดนี้
เพิ่นก็ให้มาอยู่นะครับ
<laughs> เพิ่นก็ให้มาอยู่
ครับ
จ้ะ
ครับ
ค่ะ เมื่อคืนนี่ฝันเอาเล่าได้นี่
เอาเล่าเลยครับเล่าเลยครับ
เอ้าพี่น้อยฝันบ่จ้าฝันว่าจังได
<laughs> ฝันว่ามีผู้เฒ่าผู้ชายมานอนนำ
ค่ะ
ครับ
ประมาณ70 ปีน่ะผู้เฒ่าน่ะวันซะ
ค่ะ
หัวครับ
ค่ะ
วันนี้เพิ่นว่า คันให้ป้านอนนำนี่ป้าสิให้อยู่2,000เพิ่นว่าเอากระเป๋ามาว่าซั่น
ค่ะ
ครับ
ข้อยก็อยากลองอยู่ผู้เฒ่าข้อยว่า
<laughs> ครับ
<laughs> เพิ่นก็เลยอัน โอ้ย เอาเงินให้2,000มันก็ได้เขียนเด็กให้ คันใจอยากได้จะซื้อตัวนี้เพิ่มเด้อเอาตัวนี้เพิ่มเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเขียนให้นั่น92
92
92กับ7อะไรหน่อย73บ่ เพิ่นให้ซั่นนี่
92ก็ตรงกันกับเลขพญานาคแต่ว่าหังกลับตัว
92 กับ73เพิ่นว่า แม่น92 เด้อเพิ่นว่าเพิ่น
อัน
ค่ะ
อืม
ก็ให้เงินนั่น2,000อันผู้เฒ่านั่นผู้เฒ่าผู้ชายนั่น
ครับ
ค่ะ
อันเขาว่าอันป้าพ่อใหญ่จะจักปี
ค่ะ
ข้อยนั่น80 ปีแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
ให้นอนนำแหน่เพิ่นว่าเด้อนอนก็นอนข้อยเลยว่า สิลองผู้เฒ่าเบิ่งก่อนหน้าข้อยว่า
ครับ แน่นอนนำกันเลยบ่ครับบัดนี้
ได้นอน
ครับ
แต่ว่าเขาว่ามันสิออกเลขตัวเก่าบ่
ค่ะ
เลขผู้เฒ่าก็เก่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
เก้าหยังล่ะครับ
เก่าศูนย์เก่าหยังนี่แหล้วเนาะของคนตายแม่นบ่ล่ะ
909โอ้โฮคนตายบ่ครับนี่ผู้เฒ่านี่
ตาย แม่น
รู้จักกันบ่ครับกะว่า
ผู้ บ่ฮู้จักกันแต่ว่าหากกัน
จักมาแต่ไสก็บ่รู้แหล้วเนาะครับ
จักมาแต่ไสก็บ่ฮู้แต่ว่าหากเพิ่นว่าเพิ่นอยากมานอนนำผู้เฒ่าผู้นั้นน่ะเป็นคนมีเงินว่าซั่นซะในความฝันนั่น
อืมป๋า
ป้า
ครับ
เป็นคนมีเงินเพิ่นก็แต่งโตวดูดีในบ่สมว่า80 ปีหั้นนะเพิ่นว่าพ่อใหญ่จะจักปี80โอ้ว่า
ครับ ครับ
วันนี้ให้ป้านอนนำแหน่เพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ป้าสิให้อยู่ดอก2,000เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็เลยจกเงินให้อัน2,000
ครับ
เพิ่นก็เขียนเด็กให้พร้อมคันใจอยากได้เพิ่มจะเอาตัวนี้เด้อเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็เขียน
โอ้หายเป็นโตเลยบ่ค่ะ
เพิ่นให้เป็นตัวได้
ครับ
คุณให้
บาดนี้ ให้เป็นโตมาแล้วเป็นโต29บ่ครับ
จ้ะ
29 92 29
92เพิ่นให้
992
ค่ะ
บาดนี้ปู่พญานาคมาหาวังอาทิตย์ก่อนนี่พอดีเจตังเพิ่นมากำลังมาครับมาติดตาม
ค่ะ
บอกรายละเอียดสู่เจตังกับพี่บุญธรรมฟังหน่อยครับ พี่บุญธรรมนำโชคครับ
เว้าสู่ฟังแหน่ค่ะมาครั้งแรกแหม่ค่ะพี่หน่อย
ครับ
<laughs>
ฝาก FC แหน่
ครับ
ฝันว่าเพิ่นมาเกี่ยวมาอันนี้นะพญานาคเพราะว่า ตั้งแต่หนูไปขอมาน่ะมาเกี่ยวตลอดวนเวียนตลอด
ค่ะ
เกี่ยวโต
ฝันนี่เกี่ยวเห็นตลอดพญานาคน่ะ นั่นคือเพิ่นก็บอกเลข
ครับ
บอกเป็นตัวเลขจังซี่นะ
อืม
พญานาคน่ะ
บางเทื่อก็มาเล่นซื่อๆบางเทื่อก็มาบอกบ่ค่ะ
ลางเทื่อก็มาเล่นซื่อๆลางเทื่อก็มาบอกคันทุกข์คันยากหลายก็เพิ่นก็บอกเป็นตัวเลขลางเทื่อก็บอกปู่อยู่เรือนนี่ซื้อเอา
เออ ครับ
เคยถือนำเพิ่นจักเทื่อละค่ะ
เคย ห่วยถือหลายเทื่ออยู่ได้
อีกหลายเทื่อครับเพิ่นบอกตัวใดก็คือครับที่มาเกี่ยวโตเนี่ยโคดเป็นตัวเลขเนี่ย
นี่ค่ะ
350
เพิ่นบอก
350
กับ92
350กับ92นี่ครับตัวมา
แม่น
ไม่ล่าสุดนี่ครับ
35029
29
2992กลับกัน
แม่น
ครับ
นะคะเนาะ
กลับกัน
พี่น้องก็กลับเอาเนาะ
ค่ะ
9229กลับ
อย่าลืมไปกลับนะคะ 350กับ9229
ครับ
ค่ะ
บ่ค่ะ
ค่ะ
พี่น้องฟังฟังพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นก็บอกแม่นอยู่ได้
ค่ะ
ปู่พญานาค
แม่นจะได้ค่ะมันเคยให้เป็นตัวแบบนี้บ่
เพิ่นเคยให้เป็นโต องค์ปู่นี่
ให้แบบใดส่วนมากเพิ่นสิมาเว้า
ส่วนมากเพิ่นสิเขียนใส่มือข้างซ้ายเป็นตัวเลขให้คันอยากได้
เขียนใส่ฝ่ามือเลยบ่ค่ะ
นุช แม่นเขียนใส่ฝ่ามือนุชถือผ้านี่ถือประจำลางเทื่อก็บอกหมู่
ค่ะ
ถ้าซ้ายนั่นก็ยังบ่ค่อยบอกเพิ่นได้อันถ้าซ้ายเพิ่นถือลอตเตอรี่
อ๋อผู้ใดเขาเจ้าถือลอตเตอรี่เลยอ๋อบอกเขาเจ้าจนถือลอตเตอรี่พุ่นน่ะ
คนอยู่บ้านนี่จ้ะ จ้ะมีปู่อยู่เรือนนี่ถือสามใบอาทิตย์หนึ่ง
รางวัลใดค่ะ รางวัลหยัง
กับ ก็บ่อันนี้ดอกวันตัวไรบ่นี่
แต่ว่าบ่แม่นว่ารางวัลใหญ่บ่แม่นรางวัลที่หนึ่งเนาะ
แม่น แม่น
นะคะแต่ว่าถือว่าบอกแล้วได้
ก็ว่าถูกแม่นก็ ได้อยู่
เพิ่นมาโปรดภายหลายเทื่อแล้วบ่ค่ะพี่น้อย
จ้ะ
ส่วนมากนี่เพิ่นสิมาในลักษณะแบบใดอยากมาซอยอยากมา
เพิ่นมาซอยมาแบบเกี่ยวๆเวียนๆมาบอกนั่นบอกอันมาเกี่ยวมาหักมาหอมมาอันนี้เฟือน้ำตนน้ำโตจังซี้นะ
นั่นบ่ พี่น้อยนี่ก็คือว่าคล้ายๆกับว่ามีความรู้สึกว่าเฮานี่คือเป็นลูกหลานเพิ่นอยู่แล้วแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ ถ้าฝันเห็นเพิ่นนี่ สิมีโชคมีดวงมีอันนั้นอันนี้คือมาบ่ถืออันหนึ่งก็ถือแนวหนึ่งจังซี้นะ อัน
สิมีโชคบ่
พญานาค สิมีโชค
ค่ะ
ลางเทื่อก็ได้เลขแหน่ลางเทื่อก็มีนั่นมีนี่เข้ามาพี่น้องมาจังซี้
มีแนว
อ๋อ
นะคันเพิ่นมามาเกี่ยว
มีแนวให้ได้เงินเนาะครับเนาะ
โศกโศก
แม่น
ครับผม
แนวอื่นก็มี
แม่น
ครับ
ค่ะ
ลางเทื่อก็มีการมีงานเข้ามาคันเพิ่นมาจังซี้
ครับ
พญานาค
เอาลองเบิ่งครับ
เพราะว่าอันพวกเจ้าสิมาอันก็ยังฝันว่าเพิ่นมาเกี่ยวเมื่อคืนนี้ ปานคือเคยเห็นแท้ก็ว่าเห็นอยู่อันวัดอันนี้
ค่ะ
วัด หน้าหมองเข้าไปหมองพญานาคนี่
วัด
ค่ะ
วัดปากโดมนี่
ปากโดม วัดปากโดม
จ้ะ
อืม
อำเภอพิบูล
แม่น
จังหวัดอุบลราชธานีครับ
จังว่าเขาว่าคือเคยเห็นแท้เคยเห็นมาถ่ายรูปอยู่หัน
ค่ะ
อันที่ปู่เพิ่นอัน หน้าอันนั้นปู่เพิ่นน่ะหน้ารูปปั้นปู่เพิ่นนั่นน่ะ
แสดงว่าพี่น้อยเพิ่นมีจิตสัมผัสถึงปู่ถึงย่าได้
ครับ
จ้ะ
แล้วแบบว่าสมมติว่าบางเทื่อคล้ายๆก็ว่าถ้าโชคลาภเพิ่นก็สิบ่มาให้มาบอกเป็นโตแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ ลางเทื่อจ่มว่าโอ้คือทุกข์คือยากแท้
เพิ่นก็ช่วยบ่บัดนี้
จั่งซี้เพิ่นก็ช่วย เพิ่นก็เขียนเลขให้ก็ลางเทื่อก็ไปถือซื้อเลขใต้ดินจั่งซี้นะลางเทื่อก็บอกพ่อใหญ่ซื้อลอตเตอรี่เพิ่นก็ถูกแต่
ครับ
มันสิมีเส้นในเจ้าของเลยบ่พี่น้อยคือจั่งใด
จ้ะ จักบอกบ่ถูกแต่ว่าหากคันว่าคิดว่าอันนี้เพิ่นก็สิมาเกี่ยวมาเวียน
สิมีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวเลขโชคลาภเลย
แม่น จ้ะ
อ่ะพี่น้องย้ำตัวเลขพี่น้อยย้ำตัวเลขให้นะคะ งวดนี้เนาะพี่น้อยเนาะ
จ้ะงวดนี้
หันมาครับหันเลยมาเลยครับ
หา
ลืมเขียนวันที่ตัวนี้พี่น้อง
สวัสดี
350กับ
เป็นหยัง
350กับ29ครับ
จ้ะ แต่ว่าให้กลับนำเด้อ92
350บ่พี่น้อย โอ้ให้กลับพร้อมบ่ค่ะ
กลับนำค่ะ
2992บ่พี่น้อย
ค่ะ
เอาพี่เอาตัวพี่ครับ ยังชัดเจนเนาะครับเนาะ
มีสีแดงจึ้งคือ
คือสีแดงจึ่งๆคือ
ครับชัดเจน
ครับ
อ่ะมีวันที่ด้วยนะคะผู้ใดที่ติดตามนะคะ
โอ้ ค่ะ
ถ้าติดตามพี่น้อยแต่งวดก่อนๆนี่ก็ฮู้ว่าตัวเลขว่าเขาอยู่แมันบ่ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าจะติดตามได้จากทางช่องของเบาแอมลอดทุงเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับครับผม
ทองมีสามดาวนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
วันนี้แอดเจต่างก็ขออนุญาตเนาะพี่น้อยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ให้ FC ได้ส่งมานำเด้
เออสา
แม่นครับผม
อ
ธุ
ครับ
เดินทางมาไกลเด้จากกาฬสินธุ์ผู้ใดพี่
มัน ค่ะ
ครับ
นะคะ
มานเบิดทุกคนทุกคน
มันๆเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
มันมานได้ด้วย
บอกปูแน่
ก็ได้พอกัน
จ้า สามตัวเนาะพี่เนาะ
ค่ะ350
350แล้วก็
9229นี่กลับนำ
ไปกลับนำไปกลับนะ
ครับ
ให้ไปกลับให้ไป
ครับ
9229
กลับ
เพื่อบ่เป็นการ
จ้า
ครับ
เสียเที่ยวให้ไปกลับนำเด้อพี่หน่อย
ค่ะ
ครับ
เพิ่นบอกนะครับ2992นะครับ
สุขๆมันๆสุขสุขคนนะคะ
เป็นแนวทางความฝัน
ขอบคุณพี่หน่อยหลายๆ
ค่ะ
ค่
ค่
ขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่
ะ
ค่ะพี่น้อย
น้อยขอบคุณครับสวัสดี
ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกัสิลาธรรมชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะก็อย่าเพิ่งผ่าไปใส่เนาะค่ะธรรมชมทองมีสามดาวมีของดีมาฝากธรรมชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีก็เบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
กลับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาตรงหยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ท่าปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ท่าปากสามเทือท่าคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ
ครับ